11 กันยาทุกคนไปอัปเดตเที่ยวบินขาเข้ากันครับ ช่วงนี้มีเที่ยวบินจากจีนเข้าไทยอยู่หลาย ๆ เที่ยวบินนะครับเซินเจิ้นตอนบ่าย 2นะครับทุกคน แล้วก็มีฮ่องกงนะครับบ่าย 2:25 แต่ผมอยากดูเที่ยวบินนี้ครับบ่าย 2 ครึ่งนะครับกวางโจวนะครับ CZ3081 นะครับแล้วกระเป๋าที่สายพาน21 แต่เครื่องกำลังลงเดี๋ยวเราไปตามดูกันฮะจริง ๆ ในนี้มีหลายสายการบินเลยฮ่องกงนะครับมีคุนหมิงด้วยนะครับตรงบ่าย 2:55 นะครับ MU 741ครับตาเลียนตอนบ่าย 2:50 นะครับเวียฟูโจวนะครับเดี๋ยวรอดูกันฮะบ่าย 3เป็นนานจิงทุกคนบ่าย 30 นาทีครับนานจิงฮะยังไม่กำหนด belt นะฮะแล้วก็มีฮ่องกงบ่าย 3:20 เหมือนกันครับมาลง belt 23 นะครับ ส่วนบ่าย 3:35 เป็นซีอานทุกคน มีเที่ยวบินจากจีนหลายเที่ยวบินเลย ผมมองมาดูตารางนี้นะครับ International Arrivals อีกครั้งนะครับ ด้านหน้า International Arrival หมายเลข 3 นะครับ อยากจะตามดูเที่ยวบินจากจีนนะครับ กวางโจวนะครับแล้วกระเป๋าที่สายพาน 21 นะฮะ ผมคาดว่าน่าจะออกมาจากทาง gate ทิศตะวันตกนะเดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศกันครับ ตอนนี้ผมกำลังเดินย้อนไปที่ gate EFG ฝั่งทิศตะวันตกนะทุกคน แต่ผมไม่แน่ใจว่าจะเห็นบรรยากาศผู้โดยสารทรงจีนมาหรือเปล่า แต่ช่วงนี้ก็คือเอเชียเดินผ่านผมเยอะมาก ครับระหว่างทาง gate D8 ทุกคนผู้โดยสารกำลังออก ซึ่งไม่แน่ใจมาจากเที่ยวบินอะไรเอ่ย มีหลากหลายมากๆครับ ผมตัดสินใจครับเดินมาที่ gate F นะครับ แต่ก็เห็นผู้โดยสารทรงจีนเข้ามาไม่แน่ใจใช่ของกวางโจวหรือเปล่านะไปดูกันครับ คือถ้ามองไปข้างในจะเห็นบรรยากาศของผู้โดยสารที่เดินออกมาจากในโถงนะครับ gate F นะครับแฟนนะฮะ มากันเยอะมากและเป็นผู้โดยสารทรงจีนนะครับยินดีต้อนรับผู้โดยสารทรงจีนทุกท่านนะครับหนีห่าวครับ จริงๆผมพูดเลยว่าเที่ยวบินจากจีนนะครับเข้าไทยเข้าสนามบินสุวรรณภูมิในช่วงนี้ถือว่าไม่ได้น้อยเกินไปนะครับแต่ก็ลดลงไปจากเดิมพอสมควรนะครับจากหลายๆอย่างนะฮะใครทราบบอกผมด้วยนะฮะกำลังมาติดตามด้วยกันดูผู้โดยสารไปด้วยกันดีกว่าเอาจริงๆตอนนี้ผมไม่แน่ใจด้วยซ้ำนะครับว่าผมเดินมาเราจะเจอผู้โดยสารที่มาจากกวางโจวหรือเปล่านะฮะแต่ดูจากเวลาลงเครื่องบินแล้วน่าจะมีเที่ยวบินที่มาลงโซนนี้นะครับแล้วก็คาดว่าน่าจะใช่นะครับเพราะว่าดูทรงแล้วเป็นผู้โดยสารทรงจีนกันทั้งนั้นเลยฮะตอนนี้ผมเดินอยู่ใกล้ๆกับโล F4 F3 F4 นะครับทุกคน F4 นะฮะแล้วก็มีผู้โดยสารที่เป็นกรุ๊ปทัวร์นะครับทุกคนเดินออกมาจากในโถงกันเรื่อยๆเลยนะจากเท่าที่ดูด้วยสายตาเบื้องต้นถือว่าผู้โดยสารออกมาเยอะเหมือนกันนะตอนแรกผมคิดว่าผู้โดยสารจะออกมา เดินทางกันเยอะหรือเปล่าในช่วงนี้แต่ถือว่าเยอะใช้ได้เลยครับข้างหน้าเป็น gate F6 นะครับเดี๋ยวเราไปดูว่ามาจากเครื่องบินสายการบินอะไรเอ่ย คือตอนนี้ผู้โดยสารทยอยออกมากันเยอะนะครับจาก gate F6 นะครับเดี๋ยวผมไม่รอนะผมจะเดินเข้าไปที่สายพานและกระเป๋าเลยดีกว่าครับน่าจะใกล้เวลาแล้วอ้าวระหว่างทางทุกคนกรุ๊ปทัวร์มีครับยังมีอยู่เรื่อยๆฮะ แล้วผมก็พูดว่าในตอนนี้ผมเดินอยู่ในเวิร์กของพี่ๆผู้โดยสารที่พูดภาษาจีนกันเต็มไปหมดนี่ gate F1 นะทุกคนกำลังออกครับโอ้มาเป็นกรุ๊ปทัวร์ด้วยเหมือนกันฮะทุกคนครับตอนนี้นี่คือผู้โดยสารกำลังเดินเข้าไปในโถงอาคารและกระเป๋านะครับ baggage claim นะครับก่อนไปผ่านตม.นะฮะ ก่อนนะฮะเยอะมากๆครับคือเอาไงอ่ะยังไงอ่ะทุกคนโอ้โหดีใจไม่ไหวแล้วผมคิดว่าจะไม่ได้เห็นบรรยากาศผู้โดยสารที่เดินทางมาจากต้นทางจีนเยอะขนาดนี้นะแต่ตอนนี้คือรู้สึกแบบดีมากๆครับเพราะผู้โดยสารมาเยอะมากจริงๆ ไปเดินตามผู้โดยสารเข้าไปในสายพานและกระเป๋ากันนะครับทุกคน ผมพูดได้เลยว่าในเวิร์กของ gate F ในวันที่ 11 กันยายนวันนี้นะครับมีเที่ยวบินที่ลงมาใช้ gate ในโซนฝั่ง F เยอะนะฮะมีทั้งเซินเจิ้นนะครับโซนจีนหรือแม้กระทั่งมุมไบได้เห็นไกลๆนะครับ แต่ว่าบางสายการบินบาง gate นี่ผมก็ยังแยกไม่ออกเลยฮะเดี๋ยวเราตามเข้าไปดูข้างในกันครับเดินนำผู้โดยสารกลุ่มใหญ่กลุ่มนี้ไปที่ทางเข้าตม.กันฮะทุกคนหนาแน่นมากที่ตรงทางแยกแล้วนะครับทางแยกของ gate ฝั่งทิศตะวันตกครับและร้านดิวตี้ฟรีนะครับฝั่งทิศตะวันตกนะครับร้านนี้นะครับเปิดให้บริการปกตินะครับมาใช้บริการกันก่อนได้ฮะ มาถึงแล้วครับทางเข้าตม.หมายเลข3ฝั่งทิศตะวันตกนะทุกคนดูจำนวนผู้โดยสารที่ออกมาจาก gate F ที่เราเดินผ่านด้วยกันเมื่อกี้นะฮะเดินไหลเข้ามาเพื่อจะผ่านเข้าไปใน Passport Control กับ Immigration นะครับกับทางเข้าตม.หมายเลข3เยอะมากครับทุกคน ตอนนี้ทางเข้าตม.หมายเลข3เหมือนจะมีผู้โดยสารมารอข้างหน้ากันเยอะนะฮะแต่ข้างในถ้าเกิดทุกคนดูเข้าไปข้างในจะเห็นอยู่ว่ามีความ flow ตามปกตินะครับ flow ตามปกติเลยนะครับเข้ากันไปได้แบบชิวๆเดี๋ยวผมพาทุกคนไปอัปเดตตารางเวลานะครับในการผ่านพิธีการของตม.นะครับว่าใช้เวลาประมาณเท่าไหร่นะครับ ตารางพื้นที่ตรวจหนังสือเดินทางขาเข้านะครับทุกคนตอนนี้ใช้เวลา สำหรับโซน3นะทุกคนโซน3ใช้เวลา6นาทีนะครับโซน1ใช้เวลา7นาทีนะครับก็ถือว่าไม่เกิน10นาทีเลยนะไวมากๆครับเดี๋ยวเราจะเดินเข้าไปที่สายพานและกระเป๋าข้างในนะครับเดี๋ยวไปดูสายพานและกระเป๋ากันดีกว่าว่าผู้โดยสาร มีจากเที่ยวบินไหนกันบ้างนะ ออกจากตม.มาเจอบรรยากาศแบบนี้เลยนะนี่คือโซน Exit 4 ซึ่งเป็น ฝั่งโซนทิศตะวันตกนะครับเดี๋ยวเราไปดูสายพานและกระเป๋าของกวางโจวดีกว่านี่ฮะสายพาน21ทุกคนกำลัง open แล้วนะครับแต่ว่าที่เปิดอยู่แล้วก็ขึ้น last bag ก็คือโอซากะพูดเลยช่วงนี้ญี่ปุ่นเยอะมากนะวันนี้ผมเลยเปลี่ยนมาดูผู้โดยสารทรงจีนกันบ้าง สายพานนี้สายพาน21ครับทุกคนมีทั้งเที่ยวบินจากญี่ปุ่นนะครับแล้วก็จากจีนด้วยนะครับ CZ3081 ที่เราตามมาดูกันอยู่นะว่าผู้โดยสารจากกวางโจวจะเข้าไทยเยอะไหมเนี่ยเดี๋ยวรออีกนิดฮะ คือผมไม่เคยเห็นกระเป๋าที่มันล้นขนาดนี้นี่คือเที่ยวบินจากญี่ปุ่นนะครับทุกคนญี่ปุ่นอีกแล้วช่วงนี้ญี่ปุ่นเข้าไทยเยอะมากแล้วกระเป๋าเยอะมากๆเลยครับเยอะสุดๆไปเลย คือผมพูดเลยว่าตอนนี้ผมอยู่ที่สายพาน 21 แล้วกำลังรอเที่ยวบินจากกวางโจวอยู่นะทุกคนสายพาน 21 CZ308 แต่ว่าผู้โดยสารในเวิร์กนี้เยอะมากผู้โดยสารในเวิร์กนี้เยอะมากๆครับจริงๆผมเดินสวนกับผู้โดยสารทั้งทรงญี่ปุ่นทรงจีนในสายพานเดียวกันเลยฮะสายพาน 21 นี่เองฮะแต่คือจริงๆผมก็อดไม่ได้นะที่จะส่องไปที่สายพานอื่นนะครับทั้ง 22 23 นี่คือมาจากโตเกียวทั้งหมดนะฮะฮาเนดะนะครับกับโตเกียวนาริตะนะครับโอ้โห ช่วงบ่าย 3นี่คือผู้โดยสารที่เดินทางมาจากญี่ปุ่นเยอะมากเรามาดูบรรยากาศสายพาน 21 ที่เป็นผู้โดยสารทรงจีนนะครับที่บุกไทยอีกแล้วนะทุกคนจากกวางโจวนะครับตอนนี้นี่คือผู้โดยสารเริ่มรับกระเป๋าแล้วนะฮะเริ่มรับกระเป๋ากันบ้างแล้วนะ รับกระเป๋าเสร็จแล้วทุกคนสามารถออกได้ที่ Exit 4 Cat Man ใกล้ๆกับสายพานฝั่ง20หมายเลข 20 กว่านะฮะตอนนี้ผู้โดยสารย้ายออกไปที่ Green Channel Exit C Cat Mail กันเยอะมากฮะเจอกันนะนอก Exit C ครับทุกคน ออกมาเจอกันที่ Exit C Cat Mail วันนี้นะครับคนไม่แน่นเท่าไหร่ครับทุกคนยังโล่งๆอยู่ครับแต่เราก็จะเห็นบรรยากาศของผู้โดยสารที่ทยอยออกจากโถงมาอยู่กันเรื่อยๆเลยนะซึ่งข้อดีของ Exit โถง Exit C Cat Mail นะครับชั้น 2 ประตู 9 กับประตู 10 คือเป็นโถงที่ใหญ่แล้วก็กว้างมากๆนะครับรองรับผู้คนได้ค่อนข้างเยอะเลยฮะ จริงๆผมก็ไม่ควรท้าทายอำนาจมืดนะ <laughs> เพราะว่าตอนนี้คือพอเดินออกมาตรงทางเดินของโถงอาคารผู้โดยสารขาเข้าระหว่างประเทศนะฮะก็จะเห็นบรรยากาศของผู้โดยสารที่เดินกันรออยู่ในโถงเนี่ยคือเพียบมากๆครับทุกคน ผมตัดสินใจเข้าในตัวอาคารที่ชั้น 2 ประตู 8 นะครับ ซึ่งผู้โดยสารสามารถเข้าตรงนี้ได้แล้วก็ลงไปชั้น 1 ได้เลย ทุกคนครับดูบรรยากาศของผู้โดยสารที่เดินทางเข้ามาในประเทศไทยในช่วงเวลาบ่ายๆนะครับของวันที่ 11 กันยายนในวันนี้นะครับ คือผู้โดยสารทยอยเข้ามาเยอะมาก ไม่ว่าจะเป็นญี่ปุ่นหรือจีนเองเนี่ยช่วงนี้เที่ยวบินจีนก็กำลังเดินทางเข้ามาไทยกันหลายหลายต้นทางมากๆฮะขอบคุณทุกคนที่คอยติดตามรับชมคลิปหวังว่าจะชอบคลิปอัปเดตสนามบินกันแบบนี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยถ้าเกิดชอบนะครับเราก็มาเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับทุกคนสำหรับวันนี้สวัสดีครับ สวัสดีครับ